เขียนใช่ไหมที่อำนวย2โอเคนะครับ ตอนนี้คุณก็รู้จักแล้วศูนย์บริการร่วม คราวนี้ขอให้คุณพลิกมาดูหน้า37หรือหน้า4ของเอกสารนะครับบางคนอาจจะเป็นหน้า37แล้วแต่จะรันมันก็เป็นหน้า4นะฮะ ตรงมาตรา14เพื่อเป็นเรื่องที่ต่อเนื่อง เดี๋ยวคุณจะงงครับมันมีอีกศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์รับคำขออนุญาต ก็คือศูนย์บริการร่วมมาแล้ว ตกลงศูนย์ราชการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมแต่ศูนย์รับคำขอเนี่ย เป็นมติครม.นะครับมติครม.งั้นวันไปสอบโดยตราเป็นกฤษฎีกา โดยตราเป็นกฤษฎีกา แสดงว่าวันไปสอบ ระวัง มันมีข้อสอบอยู่2ศูนย์ มีศูนย์บริการร่วมซึ่งศูนย์บริการร่วมตอนนี้แสบมากถ้าถามตามบ้านเมืองที่ดี46ตอบปลัดกระทรวง ถามตามอำนวย58ตอบส่วนราชการแต่มีอีกศูนย์หนึ่งนะในพรบอำนวยความสะดวกแต่บ้านเมืองที่ดีไม่ได้มีแต่เหตุผลก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนซึ่งเป็นไปตามบ้านเมืองที่ดี46ศูนย์นี้ชื่อเรียกว่าศูนย์รับคำขออนุญาต ข้อสอบถามว่าศูนย์รับคำขออนุญาตทำเป็นกฎหมายใดก็คือทำเป็นกฤษฎีกาโดยมีมติมาจากครม.ก็คือมติท่องว่าตราเป็นกฤษฎีกาโดยมติครม.ตราเป็นกฤษฎีกาโดยมติของครม.นะครับ โดยในกฤษฎีกานี้จะบอกว่ากฎหมายฉบับไหนบ้างที่จะอยู่ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์นั้น แล้วให้กฤษฎีกานี้ให้กำหนดด้วยว่าผู้ยื่นคำขอต้องยื่นคำขอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ แสดงว่า จะต้องคุยกันก่อนในครม.ว่าเรื่องไหนที่ปัจจุบันเทคโนโลยีมันก้าวไกล แล้วยื่นคำขอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้จริงไหม เช่น อะไรครับนึกสิครับ ที่ผ่านเว็บไซต์แล้วขออนุญาตได้เลย ก็คือการต่อภาษี อะไรครับหางภาษีไม่การต่ออะไรครับ ประกันบุคคลที่3ของรถเราไง เราซื้อได้ที่เซเว่นเลยใช่ไหมตอนนี้ อันนั้นเซเว่นเขาผ่านอะไรไปผ่านเว็บเข้าไปผ่านที่เขากดไปใช่ไหมตรงเคาน์เตอร์เซอร์วิสของเขา นั่นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วนะ แสดงว่าตอนนี้ในกฤษฎีกาตอนนั้นบอกว่า กฎหมายของกรมการขนส่ง สามารถขอต่อประกันบุคคลที่สามได้สื่ออิเล็กทรอนิกส์แต่สังเกตไหมครับ ยังไม่ยอมให้ต่อใบขับขี่ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์จริงไหมฮะหรือภาษีที่หมดตรงป้ายวงกลมที่ตรงหน้ารถยาง มันก็ต้องไปคุยกันว่าครม.มีมติอะไรมาบ้างแล้วก็กำหนดเป็นกฤษฎีกาอีก10 ปีข้างหน้าทุกอย่างอาจจะขอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้หมดเลยจริงไหมเช่น Facebook Live ระหว่างนายคนนี้กับนางสาวนั้นนะฮะเขาจะทะเบียนสมรสกันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ไหม ก็ได้ถ้าอนาคตมันเป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับมติครม.โดยตาเป็นกิจอะไรแล้วกฤษฎีกางั้นตอนนี้คุณแทบไม่ต้องท่องเลยจะได้เข้าใจว่าใน ประชุมครม.แต่ละครั้งก็มาดูเรื่องศูนย์รับคำขออนุญาตว่าโลกมันก้าวไกลแล้วอ่ะเอาง่ายๆตอนนี้ที่ชัดเจนสุด ยื่นภาษีจริงไหมยื่นภาษีสามารถยื่นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ถึงแม้จะแออัดแทบที่หายแทบเว็บแทบล่ม แต่ก็ยื่นได้แสดงว่าครม.ไปคุยกับกฎหมายสรรพากรมาแล้ว แล้วทำเป็นกฤษฎีกาบรรจุกฎหมายละภาษีเงินได้บุคคลนิติบุคคลบุคคลธรรมดาบางประเภทยื่นผ่านเว็บไซต์ได้แล้ว นั่นคืออันนี้เกิดศูนย์รับคำขออนุญาตแล้ว อยู่งั้นก็สอบถามศูนย์รับคำขอทำยังไง ตราเป็นกฤษฎีกาโดยมติครม.แล้วครม.จะดูว่ากฎหมายฉบับไหนจะอยู่ภายใต้อำนาจศูนย์นั้น ซึ่งถ้าอยู่ในภายใต้ศูนย์นั้นก็ต้องผ่านสื่อ World Wide Web ได้ใช่ไหมครับหรือ Counter Service หรืออะไรผมว่าอนาคต คนที่เอาไปรับประทานคือใครรู้ไหม ธนาคารกรุงไทย ผมมองว่าในแง่มุมของอื่นในการที่รับสมัครคุณผ่านทางเว็บไซต์ ก็ถือว่าเป็นการรับขออนุญาตนะขอคล้ายๆกึ่งๆจะไม่เพียงขออนุญาตก็คือเป็นการแจ้งว่าจะรับสมัคร ผ่านทางเว็บไซต์นั่นคือศูนย์รับคำขออนุญาต ประเภทหนึ่งมองในยะอย่างนั้นก็ได้ นะครับ คราวนี้เรามาดูครับ ทำหน้าที่อะไรบ้างครับหนึ่งเป็นศูนย์กลางในการรับคำขอเรื่องปกติ มีฐานะเป็นอะไรครับส่วนราชการ เมื่อเป็นส่วนราชการปั๊บแสดงว่าศูนย์รับคำขออนุญาตก็สามารถตั้งศูนย์บริการร่วมได้จริงไหม เพราะศูนย์บริการร่วมตั้งโดยอะไรครับ ตั้งโดยอะไรส่วนราชการนะตอนนี้ ต่อไปอยู่สังกัดสำนักนายก จะมีสาขาของศูนย์ประจำกระทรวงหรือประจำจังหวัดด้วยก็ได้ ช่วยตอบผมแบบเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันหน่อย มีฐานะเป็นส่วนราชการอยู่สังกัดสำนักนายก ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีสาขาศูนย์ประจำกระทรวงหรือประจำจังหวัดก็ได้ ตอนนี้ มี6คำถามนายกถามประชาชนใช่ไหม6คำถามนายกถามประชาชน นายกบอกว่าให้ประชาชนช่วยตอบคำถามหน่อยว่าเช่น การที่คสช.จะตั้งพรรคจะสนับสนุนพรรค สักพรรคหนึ่งผิดกฎหมายไหมเพราะคสช.ก็ไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้ง เขาบอกเขาไม่ได้ลงแต่ขอสนับสนุนพรรคที่จะตั้งใหม่ได้ไหมคสช.ขอสนับสนุนได้เพราะคสช.เขาไม่ได้ลงเลือกตั้งแต่พรรคที่ตั้งใหม่เนี่ยจะขอสนับสนุนได้ไหมนี่คือคำถามของประชาชนคสช.เข้ามาอยู่3 ปี เห็นเป็นรูปธรรมบ้างหรือยังตอบคำถามประชาชนหน่อยประชาชนตอบคำถามหน่อย6 คำถาม โดยสามารถตอบคำถามได้ผ่านศูนย์ดำรงธรรม หรือสำนักงานเขตทั่วประเทศ ซึ่งบางทีก็เราคงไม่กล้าไปตอบคำถามเราก็ต้องผ่านเว็บไซต์ แสดงว่านั่นก็เป็นคล้ายๆศูนย์ คำขออนุญาตของนายก โอเคนะครับ การดำเนินการของศูนย์ทำอะไรได้บ้างครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พอเรื่องนี้คือเรื่องปัจจุบันเอาเรื่องนี้ไกลตัวดีกว่าใกล้ตัวคุณมองไม่ค่อยออกคุณชอบเส้นผมบางภูเขา ตอนไปนี้ผมจะคิดแบบ อนาคตก้าวไกลสมมุติอบต.บึงคำพร้อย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 ของคุณ อยู่แถวนั่น ยิ่งใหญ่มาก สามารถดำเนินการทำศูนย์รับคำขออนุญาตได้ ให้กับประชาชน หรืออบต.หรือเทศบาลตำบล อะไรเนี่ยเทศบาลตำบล ไกลๆเลยอยู่เต่างอย นะครับจังหวัดสกลนคร หรืออยู่ ผาแต้มอุบล หรืออยู่ไกลๆอย่างหนองสาหร่าย ที่ดูแลเกาะอนันต์หลีเป๊ะ ประชาชนไปเดินทางไปหาลำบากไหมลำบาก งั้นควรจะตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตจริงไหมที่จังหวัด ประชาชนจะไม่ต้องข้ามไปเกาะอานันต์หลีเป๊ะหรือไปตรงนั้นมันลำบากจริงไหมครับหรืออยู่บนดอยไกลโพ้น อนาคตผมมองภาพเลยต่อไปนี้จะขอแปลนบ้านฝ่ายโยธาไม่ต้องเดินทางขึ้นดอยแล้วโอเคไหมครับเพราะ อยู่ไกลมากหรือเทศบาลอยู่บนอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาตั้งศูนย์เลยที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ขอแบบแปลนบ้าน ส่งมีแบบให้เลือกเลย มีแบบให้เลือกเลย ไม่ต้องเดินทางมาเสียค่าบริการเท่าไหร่ค่าบ่งค่าแบบจะก่อสร้างบ้าน นั่นคือวิวัฒนาการที่ก้าวไกล งั้นตอนนี้ผมกำลังจะวันนี้งั้นตอนนี้คุณนึกถึงแบบแปลนบ้านไหมนะอนาคตฝ่ายโยธา โยธาจะตั้งอะไรครับ ขอแบบแปลนบ้านไม่ต้องเดินทางมาที่เทศบาลตำบลแล้วจริงไหมครับ เทศบาลตำบลหรือเทศบาล บ้านร้านตัดผมนะฮะบ้านร้านตัดผม นะฮะ นะบ้านร้านตัดผมยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยจริงไหมฮะ ไม่ต้องเดินทางมาแล้ว คือแกจะสร้างบ้านไม่ต้องเดินทางไปที่บ้านร้านตัดผมแล้วเพราะมันบ้านนอกมันบ้านนอกมาก คือสามารถมาขอได้ที่ตัวเมืองชุมพรเลย มีศูนย์รับคำขออนุญาตฝ่ายโยธาเทศบาลบ้านร้านตัดผมอยู่ตรงกลางเมืองชุมพรเลย ตั้งศูนย์ตรงนั้นเลย คลิกเข้าไปปั๊บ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  คราวนี้เราคุณนึกสภาพดิ ปัญญาของเทศบาลเนี่ยจะมีเว็บไซต์แรงๆไหม ไม่มีหรอกเขียนเว็บไซต์ไม่เป็น คนที่มีเว็บไซต์แรงๆได้มีคนเดียวใช่ไหมที่ในจังหวัด ธนาคารกรุงไทยจริงไหม ธนาคารไทยพาณิชย์งานชิ้นนี้กูเดาว่า ธนาคารรับแดกในอนาคตจริงไหม เอาง่ายๆสมัครวันนี้สมัครไปจ่ายเงินที่กรุงไทยไทยพาณิชย์ใครรับแดกอยู่ตอนนี้ ธนาคาร ผมไม่อยากจะพูดก็ได้ผมว่ากฎหมายฉบับนี้หัวกับธนาคาร แต่คุณยังไม่เห็นภาพเพราะไม่มีใครที่จะ พอจ่ายเงินปั๊บแล้วออนไลน์ไปตรงส่วนกลางได้เลยจริงป่ะไปตรงต้นสังกัดได้เลยก็มีที่เดียวในโลกของประเทศไทยคือ ธนาคารกับเซเว่นอีเลฟเว่น งั้นต่อไปอนาคตสมมติคุณออกไปติดต่อ ท่านเจริญคุณเจริญบอกครับขอแบบแปลนได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น มีแบบแปลนให้เลือกเลยมีบาร์โค้ดปับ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 15 แบบ รูดบาร์โค้ดเอาแบบแปลนบ้าน2ชั้นจริงไหมครับแบบแปลนอนุมัติได้เลยตรงสเปคเขาใช้ยังครับ นั่นแหละคือศูนย์รับคำขออนุญาต เขาเลยเขียนไว้ล่วงหน้าว่าการดำเนินการของศูนย์รับคำขออนุญาตมีดังต่อไปนี้ครับเอาเป็นภาษาชาวบ้านนะผมอ่านกฎหมายคุณฟังก่อน ในกรณีกฎหมาย ต้องบอกว่าต้องยื่นคำขอหรือส่งหลักฐานถ้าได้มีการยื่นคำขอหรือส่งหลักฐานหรือ นี่คุณอ่านเองได้ครับเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นภาษาพูดให้ หรือ เสียค่าธรรมเนียมณศูนย์รับคำขอแล้ว ให้ถือว่าได้มีการยื่นคำขอ ตะโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเข้าใจความหมายไหมเนี่ย นึกถึงเซเว่นกับธนาคารไหมครับเขากำลังบอกว่าถ้าประชาชน ยื่นจ่ายตังค์ที่ศูนย์รับคำขอตรงนั้นแล้ว แล้วส่งเอกสารที่ศูนย์รับคำขอตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ให้ถือว่าเป็นการยื่นคำขอที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเสมือนเดินทางไปที่ที่ทำการแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เทศบาล บ้านร้านเสริมสวยไม่ต้องเดินทางไปบ้านนอกขนาดนั้นยื่นที่ชุมพรกฎหมายบอกว่าค่าแบบแปลน 5,000 ส่งสำเนาทะเบียนบ้าน4ฉบับ ส่งบัตรประชาชน2ฉบับ ถ้าคุณจ่ายปั๊บ ตรงนั้นแล้วให้ถือว่ายื่นที่เทศบาลบ้านร้านตัดผมเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเดินทางไปแสดงว่าศูนย์รับคำขอกับตรงเทศบาลต้องตกลงกันให้เรียบร้อยใช่ไหมว่าต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่ใช่ไหมครับพูดง่ายจ่ายตังค์ตรงนั้นเหมือนยื่นที่ต้นทางนี่คือเข้าใจคำว่าศูนย์รับคำขออย่าง ผมว่าอนาคตคนที่รับไปกินคือธนาคาร ผมเลยคิดว่าเอ๊ะกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อใครวะ ต่อไป บรรดาเงินค่าธรรมเนียมหรือเงินอื่นใดที่ศูนย์รับคำขอรับให้ศูนย์รับคำขอนำส่งเป็นรายได้ในนามหน่วยงานนั้น หรือส่งให้ท้องถิ่นแล้วแต่นี้และแจ้งให้หน่วยงานนั้นรับทราบด้วยแสดงว่าพอธนาคารรับเงินผมเรียกธนาคารและการรับเงิน ต้องออกเงินค่าธรรมเนียมในนามต้นสังกัด เทศบาลตำบลบ้านร้านตัดผม แสดงว่ามันก็ต้องปริ้นออกมาใช่ไหมที่ใบเสร็จรับเงินว่าได้รับเงินจากนางสาวนี้ใช่ไหมครับโดยได้รับเงินเรื่องจากจ่ายค่าแบบแปลนของเทศบาลตำบลบ้านร้านตัดผมถูกต้องไหม นะครับ ถูกต้องไหมฮะก็คือตรงนั้นก็เหมือนนึกถึงตอนเราจ่ายราคาที่แบงค์เลยเวลาไปสอบ 3ให้หน่วยงานผู้อนุญาตมีสิทธิ์ให้จ่ายต้องนำส่งทางให้ศูนย์รับคำขอหักเงินดังกล่าวแทนให้เลย ก็ศูนย์รับคำขอเป็นตัวกลางเช่น การขอครั้งนั้นต้องหักภาษีณที่จ่าย 3% ก็ให้ศูนย์รับคำขอหัก แทนหน่วยงานต้นทางเลย ก็หักตรงนั้นเลยหรือต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่หักตรงนั้นให้เลย เข้าใจไหมครับ ต่อไป นะครับ โดยศูนย์รับคำขอหักค่าใช้จ่ายของศูนย์รับคำขอตามอัตราที่ตกลงไว้กับหน่วยงาน ก็หักค่าใช้จ่ายตรงนั้นเลย คือเอาให้เข้าใจ คุณเป็นไทยพาณิชย์ คุณจะเดินทางไปคุณจะขอแบบแปลนปลูกบ้านที่เทศบาลบ้านร้านเสริมสวย คุณตั้งศูนย์รับคำขอที่ชุมพร โดยศูนย์รับคำขอเป็นให้ตัวแทนคือธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์คงไม่โอนเงินไปที่เทศบาลตำบลก่อนแล้วค่อยให้เทศบาลตำบลโอนเงินค่าธรรมเนียม25 บาทกลับมาให้ธนาคารทีหลังจริงไหม ก็ควรจะหักค่าธรรมเนียม25 บาทตรงธนาคารเลยงั้นการหักค่าธรรมเนียมเป็นหน้าที่ของศูนย์รับคำขอเลยเข้าใจยังต่อไปข้อนี้ครับ การนับระยะเวลา ให้นับตั้งแต่วันที่ศูนย์รับคำขอส่งเรื่อง ไปนะครับ ไปให้ผู้ยากโดยไม่ช้ากว่า3วันทำการและกรณีผู้ยากไม่แจ้ง นะครับหรือไม่นำไม่ได้เสร็จหรือผู้อื่นอ้างถึงว่าผู้ยากกระทำการหรือละเว้นการกระทำเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นเว้นแต่มีการเนื่องจากเหตุสุดวิสัยอันนี้ครับ สมมติธนาคารไทยพาณิชย์รับเงินมา 5,000 บาทค่าขอแบบแปลนบ้าน ส่งเรื่องลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วที่เทศบาลตำบลบ้านร้านตัดผม เขาบอกว่าให้ศูนย์รับคำขอ ส่งเรื่องไป อย่างช้าสุดไม่เกิน3วันทำการ ขอเน้นคำว่า3วันทำการระวังเจอคำว่าไม่ช้ากว่า3วันแล้วไม่มีคำว่าทำการต่อท้ายแล้วคุณไปงงคำว่า3วันกับ3วันทำการแสดงว่าศูนย์กลางรับคำขอเนี่ยต้องส่งเรื่องไปให้ต้นทาง ก็คือเทศบาลหรือหน่วยงานภายในกี่วันครับเลทสุด3วัน ซึ่งใครครับจะยอมเรื่องเลท3วันใครจะยอมเรื่องเลท3วันไม่มีใครยอมหรอกครับ งั้นระบบออนไลน์เนี่ยจะช่วยได้มากเลยคือพอรับเงินปั๊บก็ออนไลน์ที่เทศบาลเลย แต่เขาสอบครับไปสอบตกลง delay ไปต้นทางได้กี่วันครับ3 วัน late สุด3 วันทำการ จะ3 วันทำการรับเรื่องต้องตอบกลับมาถ้าไม่ตอบกลับมามีเหตุเดียวคือเหตุสุดวิสัยนะครับต่อไป ผู้อนุญาตก็คือหน่วยงานราชการต้องส่งคู่มือที่ถูกต้องและอัปเดต ตามความจำเป็นและฝึกอบรมชี้แจงสู่และคำขอให้เกิดความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้นทางคือเทศบาลเนี่ยต้องอบรมว่าต้องการเอกสารอะไรบ้างต้องมียื่นอะไรบ้างต้องกรอกตรงไหนบ้างต้องให้ตัวกลางเขารับทราบอย่างละเอียดต้องมีการอบรมให้เขาเข้าใจเพราะคุณไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นคุณอยู่บ้านนอกให้ศูนย์รับคำขอเป็นคนรับเรื่องแทน ต่อไป นะครับ เจ้าหน้าที่ของศูนย์รับคำขอเป็นคนตรวจสอบคำขอก็คุณให้เขาเป็น center แล้วให้เขาตรวจสอบคำของงั้นสรุปครับ คิดทุกอย่างในหน้าตานี้ไม่ต้องท่องคิดทุกอย่างว่าเหมือนเป็นธนาคารรับเรื่องให้เราแล้วก็ส่งเรื่องมาให้เรา แล้วก็ดูว่ามันผิดจากธนาคารตรงไหนแล้วมีจำไว้ว่า delay สุด late สุดส่งมาต้นทางต้นสังกัดสามารถทำการ ต่อไปหน้าที่ศูนย์รับคำขอครับ รับคำขอให้ข้อมูลส่งคำขอ เห็นว่าหลักเกณฑ์ไหนไม่จำเป็นนะครับให้เสนอครม.สั่งการปรับปรุงให้เหมาะสมอันไหน มันไม่จำเป็นมันก็จะเกิดไปขัดแย้งคือมันไม่อำนวยความสะดวกอันไหนมันวนเวอร์มันเยินเยอะก็แจ้งมาที่ต้นสังกัดต้นสังกัดก็บอกเออจริงก็เสนอเข้าครม.ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ให้มันเร็วขึ้น รวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้นรายงานครม.เสนอแนะปรับปรุงก็นี่เป็นเรื่องทั้งหมดคือปรับปรุง ตกลงครับให้ข้อมูลส่งคำขอปรับปรุงให้ข้อมูลส่งคำขอปรับปรุงก็จบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเบรกอีกนิดนึงเดี๋ยวมาดูเรื่องสุดท้ายของพรบอนุญาตครับมาดูช่วงที่2ครับ